สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม แปด แปดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะครับสามารถโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับได้เลยนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น X รุ่น Sport นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวขับสองนะครับและถ้าตัวขับสี่จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับต้องบอกว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมครับเรียกว่าหล่อแบบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวออฟโรดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มีการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัวรถ Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ต้องบอกว่าตัว Ranger Sport เนี่ยจะมี สอง รุ่นนะอย่างที่มาบอกแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือตัวขับสองขับสี่นะครับแต่ว่าลูกค้าก็สามารถที่จะแต่งตกแต่งได้แบบ ในคลิปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับ ตัวรถสปอร์ตนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือตัวอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงนะครับมีคำว่า Ranger นะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว ชุดกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของ Victor นะครับ เป็นรุ่นมาเฟียนะครับทำสีดำเงานะครับจะมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะต้องบอกว่าไอตัวไฟ แอล อี ดี สาม จุดตรงนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นเนี่ย จะสามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าจะมีความพิเศษก็คือว่าจะ มีไฟ แอล อี ดี นะครับตัว U ตัวนี้สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะครับว่าจะสีขาวหรือสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับคันนี้มีการใส่ในส่วนของข้อไฟหน้านะครับเพิ่มเติมนะครับนี่ข้อไฟหน้าจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ รถด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับคันนี้ใส่ในส่วนของชุดแต่ง Victor เพิ่มเติมครับทำเป็นสีดำเงานะ นี่ชุดแต่ง Victor นะครับจะคุมทั้งหมดเพิ่มความ สปอร์ตให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ดูดุดันขึ้นนะครับ ตัว Victor เนี่ยต้องบอกว่า ข้างล่างติดสติ๊กเกอร์คำว่า Victor นะคันนี้นะครับรุ่นสปอร์ตจะมีหูลากให้สองฝั่งนะครับอ่าซ้ายขวานะหูลากตรงนี้บางทีนะครับเราเข้าไปลุยหรือว่าต้องการที่จะ ดึงรถเพื่อน ออกจากร่องหรือยังไงครับก็สามารถใช้หูลากตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับขนาด หก นิ้วนะครับสีดำนะครับอ่า ก็จะรับกับตัวชุดแต่งของ Victor นะ ตัวรถนะครับคันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนล้อแม็กกับเป็นยางนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยทำการยกสองนิ้วนะครับเปลี่ยนตัวลูกหมากกับปีกนกนะครับ เป็นของโยงนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ตัว ยางเนี่ยจะเป็นยางดิเซนตินะครับดอกยางจะเป็นดอก all terrain นะครับ เอ ที นั่นเองนะครับล้อแม็กก็จะเป็นของ Oasis นะครับลายก้าน Y นะแบบนี้นะครับสีดำนะครับนี่ดอกก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับเหมาะสำหรับการลุยด้วยนะครับเดี๋ยววิ่งถนนดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างนี่ต้องบอกว่า คันนี้นะครับ มีการติดตั้งในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะครับทำสีดำเงาเพิ่มนะครับ ใส่ตัวกันสาดสี่ชิ้นนะครับ ติดฟิล์มเซรามิกนะครับ ฟิล์มเซรามิกเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าต้องการความเข้มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกว่ามีติดตั้งในส่วนของเบ้ากระลอนมือเปิดนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัว รถเนี่ยรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะมีกุญแจ keyless ให้นะครับ อ่ากุญแจ keyless ให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับในส่วนของด้านข้างยังไม่หมดนะ นี่จะติดกาบด้านข้างนะครับ กาบด้านข้างเนี่ยเป็นของวิกเตอร์นะ นี่ทำสีดำเงานะครับ แบบนี้เลย นี่ ให้ดูนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็คันนี้นะครับจะมีติดในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับของ Extreme นะครับนี่ จะเป็นทรงนี้นะนี่แล้วก็ตัวยึดของเขาจะเป็นสีฟ้านะ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะ แล้วก็ตัว roll bar ของเขาเนี่ยจะมีไฟไฟถอยให้ด้วยนะครับ มีไฟถอยให้ด้วย คันนี้ติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะ นี่ ด้านท้ายนี่ไม่หมดนะครับ แต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ จะมี ฝาครอบกระบะท้ายนะครับ FORD นะครับ สีดำเงา ตัดกับดำด้านนะ แล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ส่วน ตัวของ กันชนท้ายเหล็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับ มีลากสองฝั่งซ้ายขวาสีแดงนะครับ แล้วก็มีไฟถอยด้วยนะ นี่ต้องบอกว่าถ้าใครชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ คันนี้นะครับก็แต่งออกจากศูนย์เลยนะครับออกจากศูนย์นี้เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหารถยนต์ Ford Ranger นะครับ อยากตกแต่งออกจากศูนย์แบบนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามไว้ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือจะ add ไอ ดี ไลน์คุยกันได้นะครับ วันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะถ้ามีรถแต่งสวยๆแบบนี้นะครับบอยจะนำมาลงในช่องของบอยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถเท่ๆแบบนี้นะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ